สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเดือนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเนื้อหาเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ เราไปดูกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิติ ความหมาย รูปเรขาคณิตสามมิติ เป็นรูปเรขาคณิตที่มีความยาว ความกว้าง และความสูง หรือที่เราเรียกกันว่าความหนาหรือความลึกนั่นเองค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิติจะต่างจากรูปเรขาคณิตสองมิติที่มีแต่ความยาวและความกว้าง เรามารู้จักชนิดของรูปเรขาคณิตสามมิติกันค่ะ ชนิดที่1นะคะ เรียกว่าปริซึม ชนิดที่2เรียกว่าพีระมิด ชนิดที่3เรียกว่ากรวย ชนิดที่4เรียกว่าทรงกระบอก และชนิดที่5เรียกว่าทรงกลมค่ะ ชนิดและลักษณะของรูปเรขาคณิตสามมิติ ชนิดที่1ก็คือปริซึมนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปปริซึมรูปที่1กันนะคะ รูปปริซึมรูปนี้มีชื่อเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีองค์ประกอบก็คือ จุดยอดมุม เส้นขอบหรือสัน หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ซึ่งเราจะเรียกปริซึมตามชื่อของหน้าตัดหรือฐานนั่นเองค่ะ รูปปริซึมรูปนี้มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราจึงเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่2รูปนี้เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือลูกบาศก์ค่ะ เราจะสังเกตว่าปริซึมรูปนี้มีลักษณะคล้ายลูกเต๋าเนื่องจากมีความยาว ความกว้าง แล้วก็ความสูงที่เท่ากันค่ะ องค์ประกอบก็จะมีจุดยอดมุม เส้นขอบหรือสัน หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจึงเรียกปริซึมรูปนี้ว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือลูกบาศก์ค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่3 รูปปริซึมรูปนี้เรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ มีองค์ประกอบก็คือจุดยอดมุม เส้นขอบหรือสัน หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม และหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อปริซึมรูปนี้ที่เรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปบอกชื่อ คุณครูจะให้เด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่าปริซึมรูปนี้มีชื่อเรียกว่าอย่างไร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปริซึมรูปนี้มีชื่อเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีองค์ประกอบก็คือจุดยอดมุม เส้นขอบหรือสัน หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม และหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม องค์ประกอบจะคล้ายๆกันนะคะ จะต่างกันตรงหน้าตัดหรือฐานค่ะ ซึ่งเราจะเรียกปริซึมตามหน้าตัดหรือฐานของเขานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ชนิดที่2ก็คือพีระมิด พีระมิดรูปที่1เรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม มีองค์ประกอบก็คือจุดยอดมุม หน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เส้นขอบหรือสัน และฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราเรียกพีระมิด รูปนี้ตามฐานนะคะ ซึ่งเป็นฐานสามเหลี่ยม จึงมีชื่อเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พีระมิดรูปนี้มีชื่อเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม มีองค์ประกอบก็คือจะคล้ายๆกันนะคะ มีจุดยอดมุม มีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม มีเส้นขอบหรือสัน และมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะ รูปพีระมิดรูปนี้ เด็กๆลองทายสิคะว่าพีระมิดรูปนี้ เรียกว่าอย่างไร ใช่แล้วค่ะ พีระมิดรูปนี้เรียกว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม มีองค์ประกอบก็คือจุดยอดมุม หน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เส้นขอบหรือสัน และฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกที่ว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พีระมิดรูปนี้ค่ะ เป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยมค่ะ มีจุดยอดมุม หน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เส้นขอบหรือสัน และฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิติชนิดที่3รูปนี้นะคะ เรียกว่ากรวยค่ะ ซึ่งกรวยจะมีฐานเป็นรูปวงกลมตามเส้นประสีแดงนะคะ มองไปจะมองเห็นเป็นรูปวงกลมค่ะ กรวยนะคะจะมีผิวโค้งเรียบ มีฐานเป็นวงกลม มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นทรงกระบอกค่ะ ซึ่งทรงกระบอกจะมีหน้าตัดหรือฐานเป็นวงกลมค่ะ ตามลูกศรชี้เลยนะคะ ทรงกระบอกจะมีผิวโค้งเรียบ มีหน้าตัดหรือฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบที่ขนานกันค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นทรงกลม ทรงกลมนะคะ จะมีผิวโค้งเรียบที่ทุกๆจุดบนผิว อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่ากันนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างนะคะ จะมีจุดตรงกลางค่ะ แล้วก็จะขีดเส้นมาที่ขอบของทรงกลมนะคะ ไม่ว่าจะขีดมาฝั่งนี้ ขีดมาฝั่งซ้าย หรือขีดไปด้านบนนะคะ เขาก็จะมีระยะห่างที่เท่ากันค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาสรุปความรู้เรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติกันค่ะ รูปแรกนะคะก็คือปริซึม ซึ่งเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อมาค่ะ รูปที่2เป็นพีระมิด ซึ่งพีระมิดนะคะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน มีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อมาค่ะเป็นกรวย กรวยนะคะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลม มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน ต่อมาค่ะเป็นทรงกระบอก ทรงกระบอกเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานหรือหน้าตัดทั้งสองเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบเดียวกันค่ะ รูปสุดท้ายก็คือทรงกลมนั่นเองค่ะ ทรงกลมเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีผิวโค้งเรียบทุกจุดบนผิว จะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันค่ะ เราสรุปเนื้อหาและเรียนรู้เนื้อหากันไปแล้วต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตสิ่งของที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวัน และลองตอบคุณครูว่า สิ่งของที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนั้นมีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด เราไปดูรูปแรกกันเลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปกล่องลังนะคะ เด็กๆคิดว่ากล่องลังกล่องนี้มีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ กล่องลังมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าปริซึมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่2เป็นรูปกรวยไอศกรีมค่ะ เด็กๆคิดว่ากรวยไอศกรีมมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ กรวยไอศกรีมมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติที่เรียกว่ากรวยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ รูปที่3เป็นรูปขนมเทียนค่ะ เด็กๆลองสังเกตค่ะว่าขนมเทียนมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ขนมเทียนมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าพีระมิดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่4เป็นรูปลูกฟุตบอลนั่นเองค่ะ ลูกฟุตบอลมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปฟุตบอลมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าทรงกลมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ รูปสุดท้ายเป็นรูปแก้วน้ำที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตค่ะว่าแก้วน้ำมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แก้วน้ำมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าทรงกระบอกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราก็จะมีเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว หากเด็กๆมีข้อสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย